มาได้อย่างไรกัน รีบขึ้นเรือนก่อนเถิด ดีนะ ที่ท่านสั่งให้คนตามพระชัยเชษฐ์ไว้ ถึงได้ช่วยออกมาทัน
แล้วพี่โกศลบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าเจ้าคะประเดี๋ยวน้องจะทำแผลให้
ข้าให้ฟกช้ำนิดหน่อย ประเดี๋ยวก็หายเอง ข้าไม่เป็นอันใดมากดอก
แล้วเจ้าละวรเดช เจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
ทีแรกข้าก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แต่มาเกือบตายเพราะโดนเอาดาบจ่อคอนี่แหละ
ก็ถ้าข้าไม่ทำอย่างนั้นเราสองคนจะล่อไปนั่งกินข้าวแล้วให้เจ้าพูดจาแดกดันข้าแบบนี้ได้หรือ
ข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านนี้ จะโวยวายทำไมล่ะ นี่ข้าอุตส่าห์เป็นตัวประกันแล้วยังต้องมาโดนด่าอีกหรอ
ก็เจ้าเองไม่ใช่หรือที่เป็นคนพาพ่อมาจับพี่โกศลไม่ต้องมาทำไข่สืบ
อย่ามาใส่ร้ายกันนะคะต่อให้จะเป็นพ่อลูกกันเนี่ยฉันก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วยซะหน่อย
แล้วถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใครคะ
อ๋อแล้วข้าจะไปรู้เหรอหล่อนอยากรู้
พอเถิด ระหว่างที่พวกท่านหลบอยู่ที่นี่ ก็อย่าออกไปไหนให้คนเห็นกันแล้วกัน เพราะท่านเจ้าคุณคงส่งคนออกตามหาทั่วเมือง แต่คงไม่มาที่เรือนข้าดอกกระมัง
แต่ถ้ามีคนปากสว่างไปฟ้องพ่อก็ไม่แน่
หล่อนว่าใครนางปานดาว
ใครร้อนตัวก็รับไปสิข้าก็แค่พูดลอยๆ
พูดลอยๆอะไรคะที่นั่งอยู่ตรงนี้มีลูกท่านเจ้าคุณหลายคนมากมั้งถ้าจะว่าก็พูดมาเลยค่ะทำไมล่ะ
แล้วทำไม แล้วทำไม
ทำไมล่ะ
นี่จะ น้ำค่ะ
ขอบใจ อ่ะน้ำ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ปานดาว
ฟังก็ดีนะคะชีวิตฉันมันแรก
This is me This is me นี่เลยฉันเห็นแล้วใช่ไหมเป็นตัวฉันทั้งตัวและใจ This is me อยากให้รักกันตรงที่ใจไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร This is me.